สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำสปอตในช่วงสัปดาห์แรกของปีนี้นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ ทองคำมีปัจจัยหนุนที่ทำให้แตะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ เป็นผลจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดโอไมครอนนะคะ ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและตอนนี้แพร่กระจายทั่วโลกแล้ว จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของอเมริกาแตะ หนึ่ง ล้านรายนะสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย ตรงนี้ก็อาจจะกระทบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ ส่วนช่วงกลางสัปดาห์นะคะมีประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลง เป็นผลจากที่มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคม ระบุว่าเฟดเห็นควรว่าอาจจะต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ประเมินไว้ แล้วก็มีประเด็นใหม่เข้ามาก็คือเฟดบอกว่าอาจจะต้องมีการลดขนาดงบดุลนะคะ ความหมายก็คือจะขายสินทรัพย์ที่ตอนนั้นเฟดได้ซื้อไว้ในช่วงทำมาตรการ คิว อี ค่ะ ก็จะทำให้ สภาพคล่องในระบบเนี่ยลดลงไปด้วย ส่งผลลบกับทองคำค่ะ ส่วนวันศุกร์ทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ เป็นผลจากที่อเมริกาเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll เดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สี่แสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่ง แต่ว่าประเด็นที่อาจจะกังวลนิดหนึ่งนะคะ ว่าอาจจะทำให้อเมริกามีอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงก็คือ อัตราตัวค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะคะ เพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายเดือนก็สูงกว่าที่ประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนอัตราการว่างงานตัวเลขออกมาดีทีเดียวลดลงเหลือ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะลดลงเหลือ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดวันศุกร์เพิ่มขึ้นมาได้ ห้า ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทค่ะ สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามก็มีวันอังคารประธานเฟดจะมีการแถลงต่อสภาคองเกรสนะคะ ก็จะเป็นการแถลงต่อ วุฒิสภานะคะ น่าสนใจนะคะ อาจจะมีการพูดถึงนโยบายการเงินของเฟดด้วย มีการเปิดเผยรายงานเบจบุ๊กในคืนวันพุธ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อจะมีการประกาศสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตแล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนธันวาคม นะจริงๆนี้เองก็จะมีข้อมูล เศรษฐกิจอเมริกาอื่นๆอีกนะคะมันทองคำก็ยังคิดว่านะคะอาจจะต้องระวังว่าจะมีแรงเทขายออกมาได้อยู่ แนวโน้มราคาทองคำนะคะตอนนี้อาจจะพยายามขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะคะแต่คิดว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยมีกรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะผ่านขึ้นไปได้จริงๆอาจจะเห็น หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนแนวรับด้านล่างให้ไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ทองแท่งให้แนวรับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แนวต้าน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสเห็นทะลุ สองหมื่นเก้าพัน บาทได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทด้วย ซึ่งเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่าลงเยอะทีเดียวนะคะสามสิบเจ็ดสตางค์ปิดที่ สามสิบสามจุดหกสอง บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะสถานการณ์โควิดในประเทศที่จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศเราก็ เห็นแล้วนะคะว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยเป็นเท่าตัว นะคะ แปดพัน กว่ารายแล้ว แล้วก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะกระทบกับเศรษฐกิจไทยนะคะเม็ดเงินจากต่างประเทศเริ่มไหลออกจากตลาดหุ้นไทยนะคะสัปดาห์แรกของปีนี้ด้วย งั้นเงินบาททิศทางยังต้องระวังนะคะว่าอาจจะอ่อนค่าลงได้อยู่แต่ว่าต้องเรียนว่าอ่อนค่าลงไปเยอะนะคะการอ่อนค่าลงอาจจะมีกรอบที่จำกัด มันก็จะให้กรอบการเคลื่อนไหว สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ ถึงประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ